วันนี้คุณยายจะมานำเสนอวิธีทำอาหารปลา ด้วยผักสมุนไพรที่มีโปรตีนสูงนะคะ ก็คือใบมะรุมนั่นเองค่ะ เชื่อว่าทุกๆคนจะต้องรู้ว่ามะรุมเป็นลักษณะอย่างไร มะรุมก็คือพืช ผักที่ให้ผลยาวๆ เป็นฝักยาวๆ ผลสามารถนำไปแกงส้มหรือทำอาหารอื่นๆได้อีกหลายๆอย่าง มีรสชาตินัวอร่อยอยู่ในตัว ทีนี้ใบมะรุมนี้จะมีสารอาหารพิเศษก็คือ สารที่ให้โปรตีนมากเลยค่ะ แต่คุณยายไม่ค่อยเห็นคนเอาใบมะรุมไปทำเป็นอาหารสัตว์นะคะ ทั้งๆที่ใบมะรุมมีโปรตีนสูง ก็เห็นเอาใบกระถินนะคะไปทำ ทีนี้คุณยายก็ปลูกต้นมะรุมไว้เยอะมากเลยค่ะ ประมาณร้อยต้นในสวนนะคะ แออัดกันหมดเลย ทีนี้คุณยายก็ไปศึกษาในคลิปใน YouTube นะคะ ก็มีคนวิจัยทดลองหลายคนที่บอกว่าใบมะรุมนี้ให้โปรตีนที่สูงมาก คุณยายก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าสูงเราก็ลองเอามาเป็นส่วนผสมของอาหารปลาดูสิ คุณยายก็จะใช้ใบมะรุมประมาณหนึ่งถังนะคะ แล้วก็ปลายข้าวเอามาต้มให้พอสุกไม่ต้องให้เละมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการปลายข้าวเอาแค่ความเหนียว จะได้ติดกับส่วนผสมต่างๆนะคะ ทีนี้เมื่อเราตั้งน้ำเดือดแล้วก็เอาปลายข้าวไปต้ม พอกำลังจะสุกเราก็เอาใบมะรุมที่เราหั่นฝอยๆนี่ค่ะ ลงไปกดลงไปต้มหรือคลุกเคล้าลงในข้าวให้เข้ากันได้รับความร้อนจนสุกนะคะ เสร็จแล้วก็ยกลงมาค่ะ เทลงในอ่างผสมใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอารำมาผสมเข้าไปอีกนะคะ ปรุงเข้าไปเวลาคลุกรำไม่ต้องกดแรงนะคะ พอให้มันเป็นร่วนๆรำจะทำให้การคลุกเคล้ารู้สึกว่าร่วนมือนะคะ ถ้าเราคลุกส่วนผสมให้ร่วนมือ เขาก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะไม่ติดกันเหนียวแน่นเป็นก้อนโต ก็สะดวกในขณะที่เราเอาไปตากแดด แสงแดดก็จะร้อนได้อย่างทั่วถึงทุกซอกทุกมุมนะคะ ที่คุณยายทำค่ะ เขาก็จะมีความร่วนซุยร่วนมือนะคะ แล้วก็ เอาไปเกลี่ยตากแดดให้ห่างๆกัน ถ้าหากว่าเราตากชิดกันติดกัน มันก็นานแห้งนะคะ ตากครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็กลับค่ะ เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็จะแห้งพอดี อันนี้คือการตากแบบไม่แน่น เรามาดูต้นมะรุมของคุณยายนะคะ ในสวนของคุณยายมีต้นมะรุมประมาณร้อยต้นเลยค่ะ คุณยายจะแนะนำในการดูแลต้นมะรุมเพื่อให้ได้ใบนำไปเลี้ยงสัตว์นะคะ เป็นอาหารสัตว์ว่าจะทำอย่างไร เมื่อเราปลูกมะรุมแล้ว พอมะรุมโตขึ้นสูงประมาณเท่าเอวแล้วก็เด็ดยอดเลยค่ะ การเด็ดยอดของต้นมะรุมจะทำให้ลำต้นของเขาอวบและโตเร็วนะคะ แล้วก็ แตกยอดใหม่ขึ้นมา ให้เราได้เก็บตลอดทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนทั้งปีเลยค่ะ คลิปต่อไปคุณยายก็จะมาแนะนำวิธีดูแลรักษาต้นมะรุมอย่างไรที่จะให้ผลผลิตกับเราได้ตลอดไปนะคะ โปรตีนจากใบกระถินกับใบมะรุม ยายคิดว่าใบมะรุมนี้ทำง่ายกว่า นิ่มกว่านะคะ แล้วก็มีโปรตีนสูงกว่าด้วย สามารถเป็นได้ทั้งอาหารคนและก็สัตว์นะคะ คืนมาดูอาหารที่คุณยายตากเอาไว้ ตอนนี้คุณยายก็กลับแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็แห้งเกือบจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผึ่งแดดไปอีกนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะแห้งเร็วค่ะ เพราะว่าเวลาเราตากจะไม่ให้แออัดนะคะ ไม่ให้เป็นก้อนเบียดกัน เห็นไหมคะ น่ากินเลยค่ะ เหมือนหัวอาหารสัตว์อาหารเม็ดเลยค่ะ คุณยายอยากให้เกษตรกรทุกคนปลูกต้นมะรุมริมสระน้ำหรือคันแทนา ริมรั้วนะคะ ปลูกติดๆกันไปเลยค่ะ ก็จะสามารถนำมะรุมมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายมหาศาลเลยค่ะ คุณยายขอการันตีเลยว่า อาหารที่คุณยายคลุก ให้ปลานี้ปลาชอบมาก แย่งกันกินเลยค่ะ อร่อยอร่อยเหมือนกับกินอาหารเม็ดเลยค่ะ อ้อ ปลายข้าว คือองค์ประกอบที่สำคัญนะคะทำให้ รำและก็ส่วนต่างๆเขาเกาะกันค่ะ ราคาปลายข้าวไม่แพงนะคะ ที่คุณยายซื้อก็ กิโลหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาทค่ะ คุณยายต้มแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นก็ได้เป็นหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ปลาเยอะๆต้มกิโลหนึ่งก็ยิ่งได้เยอะเลยค่ะ กิโลหนึ่งก็เต็มหม้อหุงข้าวพอดี ไม่ได้ยากนะคะ แนะนำนิดหน่อยว่าพอเอาลงหม้อหุงข้าวแล้วก็เสียบปลั๊ก พอมันขึ้นยังไม่ถึงกับจะต้องสุก แค่นั้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ คุณยายก็ทำสองแบบค่ะ แบบใช้หม้อหุงข้าว ถ้าเป็นแบบนี้ คุณยายต้องเอาน้ำใส่หม้ออีกใบหนึ่งน้อยๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ พอน้ำเดือดก็เอาผักที่หั่นลงไปคนๆ พอน้ำเดือดก็แค่นั้นค่ะ ก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องให้นานนะคะ เราก็เอาข้าวในหม้อหุงข้าว แล้วก็ผักที่เอาไปต้มนะคะ เอามาปรุงใส่กันเลยค่ะ แล้วก็ใส่รำเข้าไป ตามวิธีที่คุณยายแนะนำนะคะ ถ้าเราไม่หุงด้วยหม้อหุงข้าวแล้วก็ใช้ต้มข้าว พอข้าวเดือดเท่านั้น แล้วสังเกตเห็นว่าส่วนนอกของเมล็ด มีความใส มีความสุข เท่านั้นก็นำผักที่หั่นลงไปคลุกเคล้ากัน แล้วก็ให้พอร้อนนะคะ แล้วก็ยกลงมาเลยค่ะ